Nè, hiểu Nè là này mặt này là tít tinh hoa này mặt kem tinh hoa này mặt kem tinh hoa này mặt kem này Nè, kem mặt kèm tít kem này kem mặt kem mặt kem mặt kem Nè, kem mặt kem lũ mẹ, mặt kem mặt kem mặt kem อันตรายตัวพอดไดมโอ้งามขึ้นแล้วด้นี่ฟรนปบฟรีแดนส่วนทางฮะฟรีปบไอเอสแฟมิลี่ชัวร์ภูมิใจเสนอฝากกดไลค์กดติดตามให้บาเบช้างด้วยนะครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศตอนค่ำแล้วทำสมม้มนากจะพาทำส้มมาเบงอ่าเด็กน้อยใช่ไหม มาหอนมาบ่นแล้วบ่นมน่นก็แต่อาบนาละเนาะบ่นบ่น,น,น,ำนำอโอ้ผบคนไทยก็น,นุ่งเครืองเรียบร้อยแล้ว <c ười> อ๋อลูกยงก็น,นุ่งแล้วคือเนี่โอ้สาลิเตียงตัวฟิลิปเจตนุนน่งเสื้อใหม่เนอเห็นงามอีกมีตางอีกป่า นี่เมนูกะเซตังเนาะโอ้งามเนาะนักโมนักนี่ทรงผมนี่โอ้สุดยอดเลยเนาะทรงผมนี่นี่งามแล้วเนาะน้องมุกก็งามแล้วนี่นะนี่ได้กินข้าวล้วบุลูกได้กินแล้วเออถ้าพอมันนำไปอาบก่อนเะ ก็น้ำอาบมาก่อน <c oughs> กินน้ำแล้วป๊กินน้ำแล้วบอไม่อยากกินน้ำอ่ะกินนะไอ้เนีน่ยลูกเป็นไอ้เนี่ยนี <c oughs> น่ทางตาฝนมาทำมาส่งขอบนุน,นไหรกะนักสมุนไบ้านนุ่นกะลุม่มอ <c oughs> ลยไปลูกสาวรล <c oughs> างมาหอดไหอดอดีค้น้ำองบวมขวดโอ้อน้องจอมไขอตาฝน,นอีกเนาะ ใช่หนุ่มม้าใช่ละนี่นะใช่เฮงเนาะใช่เป็นวัดเป็นวัดนี้เนาะน้ำหมูกย้อยอยู่ตอนมาจำเป็นทำสมถ้าบุนทางมากคะสิบวันทางองค์เฮียนเนาะเพราะว่าจะได้ลงไปองค์เฮียนได้เพรว่าแล้วบ่มียาช่วยเรามาห้าคนหลักกลางอยู่แคมป์ฮันเดอร์โอ้เดี๋ยวมๆทุลทรัพย์เดี๋ยวห้งน้ำได้จปกันเฮ้อน้ำหมดได้ไอ้นุาไปห้องยืน เออเพื่อนโทรมาฮะคุณโอ้คุณโทรมาเดีวเดี๋ยวได้ชินเลวตัวคุณมาได้ชินแล้วโอตว้ตัวเ <laughs> มื่อไหร่บอสคนไทยเมือ่อเนาะปวดขาหมดทางเพื่อนเฮง <laughs> เหมือนอ้าคมเดืไดใช่คมเ,นเนาอาไปอกันค่ะออไปพื้นนอนเนาะนี่อันนี้นนนนบ้นบานเดชันนไงกได้นอนนี้คืนนึงแล้วนนเน่อไ,ไ,ได้บอไอได้ไนี่ น้ําใส่เด้อกินน้ําใส่หลายได้เป็นวัดนะบ่ต้องตากแดดนะแหละตากแดดนะแดดหลายบ่ดีกแดดหลายบ่ดีมันเจ็บเจ็บหัวนงตัวฮ้อนบ่ปัดๆปัตัวฮ้อนกีีปัตัวฮ้อนนี่ฮ้อนนี่ได้ ติดอะไรยังนี่นะติดหัวนี่มันติดแก้มอู้ฮี่ยี่ติดนี่นี่มันติดแก้มติดหัวนี่เราจะชวนติดหันเนาะติดนหัวมันเนี่ยมันมติดแก้มมันบอได้ลองยุ่งเลยลองเสียเลยกันนะเด่นเนาะนะทุกคนเนาะน้องมุกเนาะตรงเห็นเลยเออบําบัดน้ำชาตรงเห็นอันเด้เป็นไอ้หมดแล้วเลย

ยองเแค่ไหนเออยองเลยเอออ,อ,อืมยิ่งสุญญากาศแม่จะสูบใกล้ลูกแม่อันตรายสูบยาน่ะบอให้ลูกยูดนังมาพี่ไปยูดนังแม่สูบยาอูดบุดีเลยลูกไวอันตรายต่พวดเลยแม่ไปยูดนังน้องยงไปแม่ลูกเนี้ยไปชุบปากอืม สุดอะไรบุรีสลีว่าช่สาวยาสุแล้วพอดีว่าซุ่มใจอีกน้นละเบริอาบบรออาบนาวบรอออ้าวมื่อวานอาบื่อวานแล้วเนาะมันมีบรอบอเมื่อวานมันีเบรอาบเลยมีเบรออโเี๋ยเจ้เจ้าก็อีไปหน่อย่อนหนึ่งไปมาเจอมาไปอ้าวยี่นำเด็กหน่อยยี่น้ำเด็กหน่อยดิไ่เจ้า ไปกิ้นเขามันอาุมเทียวมันอุ้มว่ะโอ้โอ้บังเปลี่ยนแล้วนี่เปลี่ยนแล้วมานอนเล็กมานอนพี่มานบนไปแล้วคับวันนี่พาบนบนเปนลิงสาวเนาะไปซอกเมียเนาะเอาวะเปยเหีนยหรอเปี่ยว เราไปสร้างทรงเมียให้เอาบ่ทางงามไปอาบ้วทาเลยทาแป้งแม่ิเทาแป้งให้งามงามแม่นี่ให้อันทาน่่เน่ซุมจากอะไรบดีสาลีเาวเด้อม่ต้องซุกเด้อสิ้ันมามีมามาคยมาเอานี่นี่นี่ตปองมา เนสลีกแแพงยี่น yeah. uh ี่เนสลีากเนงเน่นเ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 ออเห็ดงามนี่โอ้สลีจนท่าพอลิมแล้วนเนี่ยติตาหางงามน้ำกบเรศนาวะหกเรหนาจะเจ้ายฮาาาโอ้ เห็ดงามแล้วบนี่เนาะเห็ดไปได้ทัวแล้วจอขอัวเนาะเออันนี้คนลอ่ลอๆเอาเลยคนลอ่ลอๆเอาเลย <c oughs> เอ้ยผัวมัวเนาะมึัววปวด <c oughs> ขาเนาะผมคนไทยเนาะปวดขาอ๋อ <c oughs> มือขาวนาง <c oughs> búp bê da xì hót hôm nay này, trên hàng này nhạt suốt rồi, đực nhỉ, ô ngầm néo ngầm néo, sai táng, sai sao máy, tại mà nung <t> โอ้งามขึ้นแล้วเด้นี่ิบป๊อบพริบแดงันท้างี่มรีบป๊อพริป๊อ่งามแล้วตอบิ้งเบิ้งบงออช้างบิ้งดูอาทุกจะได้ผู้บ่าวเท่จังอยนี่ยนะ

ไปบุ้นีลืมบอกลืมบอกสาลีไปสิไปกินข้าวอยู่นอกน้ำผสมสาลีท้าเป็นอะก็ทาสติกแม่ตจงจามาดูเขากินทุกยางนอกจากทุกเป็นงามไยเ่ยสนุกว่า ต,ตองตังามแต่เสียที่สุดยากสุดท <laughs> ต่สุดยากจะบักงามเลยนะ้ใครีื้อหอมนนกมนนกไ่มอืมไม่นะโอ้มีแต่คนที่ง,งามเนะ <laughs> มาะใครได้แด้น,นี่างงมือมีฟันเห็นยนะฟันแตัดหุมล้นมาแล้วก็ว่าอ,อย่าว่าอันไปตัดหุบล้น ที่ได้มาเขาเงียนนนำกันรล้ากันตัดร้อนบดโนเนี่ยบอกว่าไงนมุกโนมุกมาจาเทื่อยละมาบ้านนีมาไมเทือแล้วมานีไเลยครับาที่ห้าลกนนอนน้อยนอนไหมมือนอนไว้หนยมัหนูเฮ็ดรอเลยเมกิดเก็มใจละ ลืมตัติกแล้วป่ะเริมแล้วไปไรเฮียอ่ะเป็นอุ้มหันไปนึงไปเฮียวเป็นไอบูยูมอไปเฮียโฮ้ยแมมามาไปอ่ะเห็โอ้เล่าแล้วบอเนี่อ่าคนละคนเลยนี่ผมบอกทัวห์หาบอ โน้ยผูฮับปูรับโครหบอะได้ครับขอบบับจักเรื่อูุ้บบครับสายหรือว่าเจ้าบครับสายพวกเบาพระเจ้าพุทธพระพุทโอ้ิพุดคอนนะครอันนี้อันนี้เป็นเอื้อมาเทาย่เป็นเงินเบ๋ออันนี้อันนี้มันบูเป็นเอื้อบูเม่น่ แม่嘛แม่เห็ดแหย่หู้นบมาบัอันนั้นนะอันนี้เป็นแม่อันนั้นตีอันนี้แม่บันู้นลืมแล้วแม่嘛แม่แม่บัวนู้น嘛ใครคมเด็กอันนี้อันนี้กับอันนี้อันนี้อันนี้เมนน้ออันนี้เมนแดเอันนี้เมนน่องแสดงว่าบันู้นนี่เมนหลานสรีหน่อหลานเมืนบอวหลานแม่ย่าแม่ยห้ไมอยู่ฮันล่ะอ้าว ไภาษาอยู่อันเมเท่าวุ่นไปเช้าไปว่าเอาอยู่นี่บนเจยาก่อนเจ้ายจ้าจังไสภาษาภาษาละเมอเฮาเอาก็เป็นร้านหน่อยหนออันนี้นะซอลี่บนู่นเป็นร้านซอลี่ซอลี่เป็นเป็นน้องน้องสาวไม่นกมันบ่น้องสาวไม่นกมันบ่ลี่เป็นน้องสาวแม่เป็นน้องสาวมันบอกพุ่ยเกิดก่อนแม่แม่ลุกเกิดก่อน ก็แม่นแล้วอันนี้เป็นเอื้อยเมืนบมอเป็นเอื้อยเอื้อยซาลีเ uh> อ uh> ื้อยเอื้อยซาลีเนี่แล้วบ้านนู่นนี่เป็นลูกของลูกของเอื้อยนี่ของเอื้อยนี่เนาะกแสดงว่าบ้านนู่นเป็นหลานซาลีเป็นหลานนั่นเป็นหลานซาลีว่ะนู่นเป็นหลานลูกป้าเลยกืเอื้อหลานบ่แม่นบ่แม่นวะซาลีเอื้อนน้องสายน้องสายโอ้

ไม่ใช่แล so really <Oh, ้วลูกเฮยมุกชอบคนยังส <AKE> right. ุกคนโอ้อันมุก <lights>, ม so ันน้องบรรนุนน้องแท้ๆนี่เนาะโอ้มุกกันมุกไปกันอ่างนี้แล้วก็แม่ชื่อมันตายมันแม่ชื่อตายอะไรอย่งนี้ลูกเป่าเดินไทยฮั่นมำไมล่ะมาเอาตัวนั้นลูกใชนแ่ดินแท่ฮั่นมันอย่งลูกมุกทบุญไทย่มันพ่อบรรนุนแต่แม่ชื่อตายกับพ่อ พอ่อพ่อเอ็มพ่อเอา้าท่าฟังอยูย่เยวะอู้เดี๋ยวมราไปนำไปเอาน้ำมาแล้วลืมแล้วเป็นลืมชื่อท่าฟังอยูย่เลยวะวะอู้คนเดียวลืมชื่ออ่ะเพี่นพ่อโอ้ เฮ้เข้าไต่อไปอายรว่อไปบะไรพี่อนพ่อบุทยมีเนื้ีสัตว์พ่อเจนเตงย่างลูกนี้ปรบมาณนี้พ่อเจนเตงใตายูเพดบันเนื้อบันนามอบันตุดตมีพ่อเ่นเตงพ่อเจนเตงไออีเวอีเวกับอัน แม่ท้างเท่าหันก็เห็นเห็นมัดพอแป้งก็เห็นเห็นมัดพี่ไก่เป็นอนามน้องเป็นไรอ่ะอันนี้ก็แม่น้องเป็นน้องอัน้องเอื้อยเอื้อยเกิดก้อนเกิดก้อนเรวเห็นพวกเขาดินไทยแล้วเอาหั่นเบิ้มยังยังลูกสาวอันี่เดี๋ยวยังลูกเช่าอีมุกอันนี้ ดูลาเนาะนี่เนาะอืมเรื่องมาดูเลมต๊อกเลมตก๊อ่เอามุกเอาสิมีมีเฮ้ที่ก้อนอีวังอีวังผู้ชายอีวังชี้วัยเยอะเฮ็ดชี้ชี่น้อยเดชยเยอะเฮ็ดเราอยู่บนดาวเว็ง ค่อยโยบก็ค่อยยยบค่อยยาวแต่ะหารเนี่ยะหารนันะหารอันคุณไิเข้านาะะหารจิ๊เ่าเนี่ยเราเข้ามาล่ะเขามาเอาคอไปคุ้ยมันมันคุอยน้อยเลยมันคุ้ยทำค้ามีจี้หมคุอยน้อยจำเนี่ยนี่บยิงยิงแหงบอกเออกระชุ่มเขาบอกเขานาะเออดังแหงเนาะราชุ่มบอาวกระุ้มว่ะโคติเตอร์มาอีกหน้าตเดาหรือวะ จี look, look ้ยอบมู Murder, <c oughs> <t ık> ่งลุกลุกข้าจมูนเป้ะนคนเก็ดคนไม่นิ่งฮะจีเบ็ดแล้ไปช่องมักยอูมัน่ไมันาเล่มฮันนี่เขาเขาบ้ามาเขาอายแหล่ะนี่ฮันนี่นี่ ต้ห้ามบนเมนันบราลุ่มเลยต้ห้ามตะห้ามเนาะรดรดเยรื่องเรื่องยอดเิ้แล้วห้ามเา้องนีเอาคำน้อยฮันแจ้งย่งยังออยอีต้มอันหนึ่งอันนึงหันนั่งอยู่หันอันนึงกับป้ตั้นป้ตั้นอือพัวว่าคานแก่กับป้าตั้นอง tak ini hin lai lew no boleh cek la no boleh cek dia dia tak di map tp boleh cek tap chip ha lai มือเจ็บมือผมบ่มีลูกแกละซักยานี่ดิแม่น้องซักยาแม่แพ้บอกให้ซักยา แต่ว่าลู่นตัวเชคกูบม่มีคนจะเล่าตัเชคไม่มีคนจะเด่ามีก็ตู้หรอกคนจะเล่ามอนยิงทุ่มที่ไม่รู้ไหมทุ่มที่ไหมเนาะท่านผู้ชมอันนี้กะคือดังที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะอันนี้เขากะจะเราเรื่องครอบครัวของพระเจ้าให้ทางเอฟซีได้ฟังแล้วก็ได้เห็นเนาะหาไปไปสร้างกะจะขอจุดเพียงเท่านี้เนาะจะพา พวกสาวตรงเรี่ยงไปกินข้าวอยู่บ้านอาุ้มเนาะไปตามพี่น้องมาทำผสมเนาะอ่ะสไรคคนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะทำผสมอขอเกล้าคำมาสบายดีบายบาย